เรื่องราวของหญิงสาวที่วิ่งหนีพิธีกรรมการแต่งงานมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งแม้แต่ตัวเธอเองยังไม่ทราบสาเหตุจนทำให้นักข่าวอย่างเกรแฮมสนใจบินจากนิวยอร์กมาที่เมืองเล็กๆในชนบทที่ชื่อว่าฮอลเพื่อสืบเรื่องราวของเธอ และเรื่องวุ่นๆก็เริ่มต้นขึ้น จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอสาวกลัวฝนอลวนทุกวิวาห์จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาซัมบลาฮากัน เริ่มเรื่องมาในวันนี้ก็เป็นวันแต่งงานของแม็กกี้แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ชิ่งขี่ม้าหนีงานแต่งงานทิ้งเจ้าบ่าวอีกเช่นเคยทางด้านของเกรแฮมก็เร่งหาแรงบันดาลใจในการเขียนคอลัมน์เพื่อเมาพฤติกรรมของสาวๆจนกระทั่งเขาไปเจอสาวสวยคนหนึ่งในร้านอาหารเกรแฮมก็เลยจะจีบเธอแต่สุดท้ายเขาก็จีบไม่ติดเพราะเธอไม่ชอบคอลัมน์ที่เกรแฮมเขียนแล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาชวนเกรแฮมคุยแต่เกรแฮมก็ยังไม่ว่างคุยเพราะเขาต้องเร่งงานเขียนชายคนนั้นก็เลยเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองบ้านเกิดของเขาเธอชื่อแม็กกี้และความร้ายกาจของเธอนั่นก็คือการทิ้งเจ้าบ่าวในงานแต่งงานมาแล้วหลายครั้งและเร็วๆนี้เธอก็กำลังจะแต่งงานอีกครั้งและนั่นก็จุดประกายทำให้เกรแฮมเขียนคอลัมน์ได้สำเร็จและเรื่องราวของแม็กกี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับคนที่อ่านเรื่องราวของเธอแต่แม็กกี้ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเธอเลยเขียนจดหมายขู่จะฟ้องสำนักพิมพ์ถ้าสำนักพิมพ์ไม่ไล่เกรแฮมนักเขียนประจำออกในที่สุดเกรแฮมก็ถูกไล่ออกแล้วสำนักพิมพ์ก็ได้เขียนประกาศปิดตัวคอลัมน์ที่เกรแฮมเขียนไปพร้อมๆกันซึ่งนั่นทำให้แม็กกี้สะใจมากๆแล้วเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับบ๊อบว่าที่เจ้าบ่าวของเธอแล้วทั้งสองก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเขาแผนไว้ว่าจะไปฮันนีมูนหลังจากแต่งงานทางด้านเพื่อนในวงการข่าวพอรู้ว่าเกรแฮมถูกไล่ออกเลยเสนอให้เกรแฮมไปสัมภาษณ์แม็กกี้เพื่อหาเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเธอทิ้งเจ้าบ่าวก่อนพิธีถ้าเขาทำได้ข่าวนี้จะสามารถทำเงินให้เกรแฮมได้เป็นกอบเป็นกำและจะได้ถือโอกาสแก้แค้นไปในตัวด้วยเกรแฮมก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยตัดสินใจขับรถไปที่เมืองฮอลทันทีเขาก็พบว่าแม็กกี้อยู่ที่ร้านทำผมของเพกกี้เกรแฮมทักทายแล้วบอกว่าเขามาที่นี่ก็ต้องการจะสัมภาษณ์แม็กกี้นิดหน่อยแม็กกี้ก็เลยถือโอกาสอยากจะแก้แค้นเธอจึงเสนอตัดผมให้เกรแฮมฟรีโดยที่แม็กกี้กับเพกกี้ช่วยกันทำสีผม color จนเกรแฮมถึงกับตกใจแล้วก็เดินหนีออกจากร้านหาซื้อยาสระผมด้วยความเซ็งๆในเย็นวันนี้แม็กกี้ก็ต้องกลับมาบ้านด้วยความตกใจเพราะเจอเกรแฮมนั่งคุยกับพ่ออยู่ที่บ้านก่อนแล้วเกรแฮมก็อ้างว่าเขาอยากจะมาขอโทษพ่อและคุณยายที่เขียนเรื่องราวของแม็กกี้ลงในหนังสือพิมพ์จนเธอได้รับความเสียหายพ่อก็ให้อภัยเกรแฮมพร้อมกับขอบคุณที่เขาซื้อไวน์มาฝากซึ่งพ่อของแม็กกี้ก็เป็นคนที่ชอบดื่มมากๆแม็กกี้ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป ส่วนเกรแฮมก็ขอพ่อดูเทปเหตุการณ์ที่แม็กกี้ทิ้งเจ้าบ่าวพ่อก็ใจดีให้ดูไม่ว่าอะไรเพราะเขามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขำๆเกรแฮมเอาเทปกลับมาดูที่โรงแรมซึ่งบรรยากาศภายในงานแต่งแต่ละครั้งก็อลังการมากๆแต่พอไปถึงช่วงทำพิธีแม็กกี้ก็จะวิ่งหนีทุกครั้งทำเอาเกรแฮมถึงกับอึ้งไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ด้วยวันต่อมาเกรแฮมก็ตามแม็กกี้ไปที่ร้านเบเกอรี่ซึ่งแม็กกี้ก็ย้ำกับเกรแฮมว่างานแต่งงานครั้งนี้เธอจะไม่หนีและเธอก็เป็นคนออกค่าจัดงานทั้งหมดเองด้วยและแพตตี้เจ้าของร้านก็ยังเอ่ยปากชวนเกรแฮมไปงานเลี้ยงฉลองก่อนแต่งงานของแม็กกี้เพราะเธอนั้นเป็นเจ้าภาพจัดงานให้ซึ่งแน่นอนเกรแฮมก็ตอบตกลงจะไปร่วมงานด้วยจากนั้นแม็กกี้ก็ไปหาบ๊อบว่าที่เจ้าบ่าวของเธอที่โรงเรียนของเขาเพราะบ๊อบเป็นโค้ชทีมฟุตบอลที่นี่ทันใดนั้นนักเรียนหนุ่มผมทองหนึ่งในสมาชิกทีมฟุตบอลก็พยายามจะเข้ามาจีบแม็กกี้แล้วยังบอกอีกว่าวันใดวันหนึ่งเขาจะแต่งงานกับเธอให้ได้แต่แม็กกี้ก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากจะพรากผู้เยาว์เรียกได้ว่าแม็กกี้เป็นสาวที่เสน่ห์แรงมากๆถึงแม้ว่าหนุ่มๆจะรู้วีรกรรมของเธอเป็นอย่างดีแต่แมงเม่าก็ยังอยากจะบินเข้ากองไฟอยู่ดีเกรแฮมมาหาบ๊อบเพื่อติดตามสถานการณ์เขาพยายามจะสืบเรื่องราวชีวิตของแม็กกี้จากคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดซึ่งแม็กกี้ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งจึงเดินทางไปสารภาพบาปกับนักบวชก่อนที่เธอจะวางแผนจัดการแก้แค้นเกรแฮมซึ่งนักบวชที่แม็กกี้สารภาพบาปก็คืออดีตเจ้าบ่าวที่เธอเคยทิ้งนั่นเองนักบวชก็เล่าว่าเกรแฮมมาหาเขาและถามเรื่องราวเกี่ยวกับเธอซึ่งแม็กกี้ก็ถามว่าเกรแฮมได้ถามอะไรแปลกๆหรือไม่นักบวชก็บอกว่ามีและคำถามนั้นก็คือแม็กกี้ชอบกินไข่แบบไหนทำเอาแม็กกี้ถึงกับอึ้งในคำถามเพราะมันดูธรรมดามากๆจากนั้นแม็กกี้ก็พยายามตามหาเกรแฮมจนมาเจอว่าเขาอยู่กับอดีตเจ้าบ่าวอีกคนของเธอนั่นก็คือหนุ่มร็อกซึ่งนั่นก็ทำให้แม็กกี้ได้มีโอกาสเปิดใจและสารภาพว่าในตอนที่คบกันรอยสักรูปดอกกุหลาบของเธอนั้นเป็นแค่สติกเกอร์ในขณะที่หนุ่มร็อกนั้นเป็นรอยสักของจริงซึ่งหนุ่มร็อกก็เสียความรู้สึกมากๆแม็กกี้ก็ทำได้เพียงแต่ขอโทษเท่านั้นวันต่อมาก็เป็นงานแข่งขันรักบี้ประจำเมืองเกรแฮมก็ไม่พลาดที่จะมาร่วมงานด้วยแม็กกี้เห็นว่าเกรแฮมเดินมาหาเธอก็เลยลุกหนีไปเชียร์ข้างๆอัฒจันทร์แทนปล่อยให้เพ็กกี้นั่งอยู่คนเดียวแล้วเกรแฮมก็มาขอนั่งข้างๆเพ็กกี้ด้วยพร้อมกับถามเพ็กกี้เกี่ยวกับแม็กกี้เนื่องจากว่าหนึ่งในอดีตเจ้าบ่าวของแม็กกี้เป็นสามีของเพ็กกี้แล้วในตอนนี้แล้วทันใดนั้นแม็กกี้กับสามีของเพ็กกี้ก็ดีใจที่ทีมของพวกเขาชนะพร้อมกับจับมือกระโดดอกชนกันต่อหน้าต่อตาเพ็กกี้และนั่นก็ทำให้เพ็กกี้รู้สึกหึงเพื่อนสนิทขึ้นมาทันทีแล้วเธอก็ลุกหนีเดินจากไปแม็กกี้ก็หันมาต่อว่าเกรแฮมที่ไปพูดอะไรบางอย่างทำให้เพื่อนโกรธเธอเกรแฮมก็บอกว่าคนที่ผิดก็คือแม็กกี้ต่างหากเพราะเธอชอบทำตัวอ่อยผู้ชายไปทั่วแม้แต่สามีของเพื่อนรักแม็กกี้ก็อ้างว่าที่ทำแบบนั้นเพราะสนิทกันและเธอไม่คิดจะอ่อยใครเลยเมื่อเวลาผ่านไป แม็กกี้ก็คิดได้เลยไปขอโทษเพ็กกี้แล้วก็ปรับความเข้าใจกันซึ่งเพ็กกี้ก็เข้าใจว่าที่แม็กกี้ทำไปไม่ได้ตั้งใจเพราะแม็กกี้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่รู้จักกันและเพ็กกี้ก็แนะนำว่าถ้าแม็กกี้รู้ตัวก็ควรที่จะทำแบบนี้กับคนที่ตัวเองรักจะได้แต่งงานและมีครอบครัวจริงๆสักทีและในเย็นวันนี้แม็กกี้ก็ขอกุญแจเข้าห้องเกรแฮมจากหนุ่ม reception เธอต้องการจะรู้ว่าจุดประสงค์ที่เกรแฮมมาที่นี่ต้องการอะไรและเธอก็พบว่าเกรแฮมกำลังเขียนสกู๊ปสัมภาษณ์เธอเพื่อที่จะเอาไปขายให้สำนักพิมพ์ทันใดนั้นเกรแฮมก็กลับมาพอดีแม็กกี้ก็เลยรีบหนีออกทางหน้าต่างเกรแฮมเข้ามาก็รู้ทันทีว่าแม็กกี้แอบเข้ามาในห้องโดยหว่านเสน่ห์ให้กับ reception หนุ่มเกรแฮมเจ็บใจมากที่จับตัวเธอไม่ทันเช้าวันต่อมาแม็กกี้ก็มาหาเกรแฮมที่ห้องอีกครั้งและก็ปลุกเขาในตอนเช้าเพื่อยื่นข้อเสนอส่วนแบ่งในงานเขียนของเขาห้าร้อยดอลลาร์และกับการยอมให้เกรแฮมติดตามชีวิตของเธอซึ่งเกรแฮมก็ตอบตกลงทำให้เกรแฮมได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของเธอว่าเธอเป็นคนที่สวยและมีความสามารถและมีฝีมือในการประดิษฐ์ซึ่งเกรแฮมก็แนะนำว่าถ้าเอาผลงานนี้ไปขายที่นิวยอร์กจะสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำและแม็กกี้ก็ได้เปิดคอลเลกชันแหวนแต่งงานทั้งหมดให้เกรแฮมดูซึ่งไม่มีเจ้าบ่าวคนไหนเลยขอคืนจากนั้นแม็กกี้ก็ไปเลือกซื้อชุดเจ้าสาวแล้วเธอก็ลองชุดให้เกรแฮมดูเกรแฮมถึงกับอึ้งในความสวยของเธอแต่เขากลับบอกว่ามันแค่พอใช้ได้เท่านั้นจากนั้นเกรแฮมก็ได้มีโอกาสไปทานอาหารเที่ยงกับแม็กกี้และบ๊อบซึ่งนั่นทำให้เกรแฮมได้เรียนรู้ชีวิตทั้งสองมากขึ้นและดูเหมือนว่าบ๊อบจะมั่นใจมากว่าครั้งนี้แม็กกี้จะไม่ทิ้งงานแต่งงานอีกแน่นอนจากนั้นเกรแฮมก็ไปถามคุณยายของแม็กกี้ว่าเหตุใดแม็กกี้ถึงชอบวิ่งหนีงานแต่งงานคุณยายก็บอกว่าแม็กกี้ไม่ได้กลัวงานแต่งงานแต่สิ่งที่เธอกลัวก็คือคืนส่งตัวเจ้าสาวที่จะต้องดื้อดื้อดื้อดึมกับเจ้าบ่าวตั้งหากวันต่อมาแม็กกี้ก็ต้องไปรับพ่อกลับบ้านเพราะว่าเขาเมาอาละวาดในร้านซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แม็กกี้ไม่ชอบในตัวพ่อมากที่สุดทันใดนั้นเกรแฮมก็ขับรถผ่านมาพอดีเขาเห็นรถแม็กกี้เลยจอดแวะดูก็พบว่าพ่อของเธอเมามากและด้วยความที่สีหน้าของแม็กกี้เศร้ามากๆเกรแฮมเลยเสนอชวนแม็กกี้ไปนั่งรถเล่นแก้เครียดและปล่อยให้พ่อของเธอนอนอยู่ในรถไปก่อนแต่พ่อขับไปได้สักพักรถก็เสียแม็กกี้ก็เลยต้องเข้าไปขอยืมอุปกรณ์ซ่อมรถของชาวบ้านแถวนั้นซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันมากขึ้นและเริ่มที่จะมีใจให้กันวันต่อมาเกรแฮมก็กลับไปที่นิวยอร์กเขาไปหาชายคนเดิมที่เคยเล่าเรื่องแม็กกี้ให้ฟังซึ่งชายคนนั้นก็เป็นหนึ่งในอดีตเจ้าบ่าวของเธอแล้วเกรแฮมก็ถามว่าแม็กกี้ชอบกินไข่อะไรมากที่สุดและจากนั้นเกรแฮมก็ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมภรรยาเก่าที่เป็นอดีตหัวหน้างานเก่าของเขาเพื่อเคลียร์ใจกันว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตคู่ไปกันไม่รอดซึ่งปัญหานั้นก็คือเวลาเพราะทั้งสองต่างเอาแต่ทำงานจนลืมดูแลกันและกันจากนั้นเกรแฮมก็กลับมาที่เมืองฮอลอีกครั้งเพื่อร่วมงานปาร์ตี้สละโสดของแม็กกี้และในงานทุกๆคนก็พากันแซวแม็กกี้เรื่องที่เธอหนีงานแต่งงานเกรแฮมก็เลยอวยพรให้ทุกคนในงานได้รับกรรมที่พูดจาจิกกัดล้อเลียนแม็กกี้ซึ่งแม็กกี้ก็ไม่พอใจ มากๆเธอจึงเดินหนีออกจากร้านไปพร้อมกับต่อว่าเกรแฮมที่พูดแบบนั้นกับเพื่อนๆและญาติๆของเธอซึ่งเกรแฮมก็วิ่งตามแม็กกี้ไปและบอกว่าเขาแค่ต้องการปกป้องเธอเท่านั้นและยังบอกอีกว่าแม็กกี้หลอกตัวเองว่าชอบปีนเขากับบ๊อบและที่ผ่านมาจากการที่เกรแฮมไปถามแฟนเก่าของเธอแต่ละคนว่าแม็กกี้ชอบกินไข่อะไรซึ่งทุกคนก็ตอบไม่เหมือนกันนั่นหมายความว่าแม็กกี้ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าต้องการอะไรและมักจะทำตามคนอื่นอยู่เสมอโดยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยแม็กกี้ก็เถียงกลับว่ามันไม่เป็นความจริงแล้วทั้งสองก็ทะเลาะกันวันต่อมาแม็กกี้ก็ชวนบ๊อบมาซ้อมงานแต่งงานเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะออกมา perfect ซึ่งบ๊อบก็ต้องการจะวางแผนกำกับงานทุกอย่างเองเขาเลยให้เกรแฮมมาแสดงเป็นเจ้าบ่าวแทนและบ๊อบก็สั่งให้ทั้งสองมองตากันแต่ทว่าพอทั้งสองมองตากันก็เกิดความรู้สึกบางอย่างแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มบ๊อบก็โกรธมากพร้อมกับเดินหนีออกจากโบสถ์ไปจากนั้นแม็กกี้กับเกรแฮมก็คุยกันจริงจังและยอมรับว่าทั้งสองรักกันเลยตัดสินใจจะไม่ยกเลิกงานแต่งแต่จะเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นเกรแฮมแทนและแล้ววันแต่งงานก็มาถึงนักข่าวต่างมารอทำข่าวเพื่อดูว่าแม็กกี้จะหนีงานแต่งอีกหรือไม่ทางด้านของแม็กกี้ก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เป็นเจ้าสาวพอถึงเวลาทำพิธีเกรแฮมก็พยายามจ้องและสบตาแม็กกี้อยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เธอเสียสมาธิแต่ทันใดนั้นช่างภาพก็ถ่ายภาพทำให้แสงแฟลชเข้าตาของเกรแฮมทำให้เขาหลุดโฟกัสจากการจ้องมองตาของแม็กกี้แม็กกี้ก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีทันทีเกรแฮมก็วิ่งตามนักข่าวก็ต่างพากันวิ่งตามเกรแฮมแต่เกรแฮมก็วิ่งตามไม่ทันพอแม็กกี้ได้วิ่งขึ้นไปกับรถส่งของเสียแล้วจากนั้นทั้งสองก็ต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองเกรแฮมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กตามเคยและมีอยู่วันหนึ่งที่เกรแฮมบังเอิญไปเห็นผลงานของแม็กกี้วางขายอยู่ที่ช็อปแห่งหนึ่งซึ่งเกรแฮมก็แอบดีใจมากๆที่แม็กกี้ทำตามคำแนะนำของเขาส่วนแม็กกี้ก็พยายามลองทานไข่ทุกชนิดเพื่อต้องการจะค้นพบว่าเธอชอบไข่แบบไหนกันแน่จนวันหนึ่งเธอรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรและต้องการชีวิตคู่แบบไหนเธอจึงตัดสินใจไปง้อเกรแฮมที่นิวยอร์กและก็เช่นเคยเธอหว่านเสน่ห์ใส่เจ้าของอพาร์ตเมนต์เพื่อขอกุญแจห้องของเกรแฮมจากนั้นแม็กกี้ก็คุกเข่าขอเกรแฮมแต่งงานแต่เกรแฮมก็ปฏิเสธแม็กกี้ไม่ยอมแพ้พร้อมกับบอกว่าครั้งนี้เธอจริงจังมากๆและเธอต้องการงานแต่งงานแบบเรียบง่ายเพราะไม่ชอบผู้คนที่จ้องมองมาที่เธอสุดท้ายแล้วทั้งสองก็ตกลงแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยมีบาทหลวงทำพิธีให้กับพวกเขาในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สุดแสนโรแมนติกพอทำพิธีเสร็จครอบครัวและเพื่อนๆจึงเข้ามาแสดงความยินดีและทั้งสองก็จูบกันอย่างดุดดื่มแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ